โลละเท่าไหร่คะ โลละเท่าไหร่คะ
สิบบาทเลยค่ะ
อ๋อโลสิบบาททำไมถูกจังอะคะ นี่ อันนี้ลูกเดียวเหรอคะ
ลูกเดียว
ลูกเดียวเท่าไหร่คะ
ไม่ต้องลูกเดียวให้ลูก
ลูกเดียวเท่าไหร่คะ
ให้ลูกของอันก็ได้
เอาให้สองอันก็ได้อ๋อ
สองอันให้เยอะๆเลย
เหรอ เท่าไหร่คะ โลละเท่าไหร่คะ
ไม่พอ
โลละเท่าไหร่คะ
ไม่ พอ
แม่ค้าโลเท่าไหร่คะ
ไม่พอยี่สิบบาท
โลละยี่สิบบาทแล้วลูกแล้วแล้วแค่นี้เท่าไหร่คะสองสามลูกสี่ลูกนี่เท่าไหร่คะ
ยี่สิบบาท
<laughs> โลก็ยี่สิบบาทสามลูกก็ยี่สิบบาททำไมมันแพงจังเลยอ่ะ ทำไมมันแพงจังอ่ะ
แพงสิ
มะนาวนี่มันมะนาวมะนาวอะไรอ่ะ
มะนาวส้มค่ะ
มะนาว Muksom เหรอ
มะนาวส้มค่ะ
มะนาวส้ม
มะนาวส้ม
แล้วแล้วแล้วมันมีน้ำเยอะไหมคะ
ไม่มีน้ำ
<laughs> ไม่มีน้ำแล้วจะกินยังไงล่ะคะมะนาวอ่ะ
มีน้ำสิคะ
มีน้ำเหรอคะแล้วเอาไปทำอะไรกินนะคะ
มีน้ำ ไอ้มีน้ำ
มีน้ำเหรอคะ
มีน้ำค่ะ
แล้วมันเปรี้ยวไหมคะ
มันไม่เปรี้ยวค่ะ
มะนาวไม่เปรี้ยวเหรอคะ
เปรี้ยวค่ะ
อ่ะตกลงมันเปรี้ยวหรือเปล่าคะ
ตกลงก็เปรี้ยวค่ะ
อ่ะเปรี้ยวแล้วอยากได้มะนาวหวานๆมีไหมคะ
อยากได้ค่ะ
มีไหมคะมะนาวหวานๆอ่ะ
มีค่ะ
มะนาวหวานๆอยู่ไหนคะ
เอา
อ้าว
มะนาวอยู่นี่ค่ะ
อ้าวแล้วทำไมไปนั่งทับล่ะคะ
มะนาวหวานหวานอยู่นี่ค่ะ
มันก็เหม็นสิคะ
ถ่ายรูปส่งไปถ่าย
แล้วแล้วทำไมแล้วทำไม
นั่งสวยๆ
แล้วมันก็เหม็นสิคะไปนั่งทับมะนาวทำไมล่ะคะ
ถ่ายรูปไป
เอา
ถ่ายรูปลงไปบอกว่าแม่ค้ามะนาวยี่สิบบาท
เอา โอ้
ขายยี่สิบบาท
กี่ลูกกี่ลูกก็ยี่สิบทำไมมันแพงจังล่ะคะ
สองลูก
มะนาวยี่สิบ
ฮะ ทำไมมันแพงจังล่ะคะ
สอง สองสองอัน
เอาสองอันอืมอืม
สองอัน ใส่ให้เยอะๆ
ชั่งก่อนสิคะ
โลละยี่สิบค่ะโลละยี่สิบ
ชั่งก่อนสิคะ ไม่ชั่งน้ำหนักเหรอคะ
ขายมะนาวค่ะโลยี่สิบ
ยังไม่เสร็จค่ะ
โลละยี่สิบ
ทำไมมันช้าจังล่ะคะ